สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้ามาชม มาดูนะครับ การนำเสนอของทางช่องเรานะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีทั้งสูตรที่เดินต่อนะครับ และสูตร ที่หลุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะ มาสรุปกันในคลิปต่อๆไปนะครับ รวมยอดของ สูตรระยะยาวนะครับ ก็ ถ้าจากการคำนวณก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ บางสูตรก็ สอง ปีนะครับ เอาคิดกันที่ สอง ปี ก็หลุดแค่ หนึ่ง งวด สอง งวดอย่างนี้นะฮะ จาก สี่สิบแปด งวดนะครับ ไอ้นั้นเดี๋ยวเราค่อยมารวมสรุปแล้วก็ตัด ตัดจำนวนเลขกันเอานะครับ แต่วันนี้ เราก็จะมา เดินจากสูตรที่ เขาเดินก่อน สูตรไหนเดินเราเดินต่อ เราจะมาสูตร ที่เดินก็มาคำนวณกันก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนสถิติ เดี๋ยวเราจะทำสถิติกันอีกที เพราะเป็นสิ้นปีแล้วนะครับ จากสูตรนี้นะครับ นะมันจะมีอยู่ สาม สูตรหลักๆนะครับ สูตร ตัวนี้หนึ่งสูตรนะครับ งวดที่หก งวดที่หก สูตรนี้ไม่ได้ไปต่อนะครับ ไม่ได้ไปต่อนะครับ มีแค่หลักสิบที่เป็นเก้านะครับ หลักสิบที่เป็นเก้านะครับ ร้อยและหน่วยไม่มานะครับ ในงวดที่หกนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะสั้นแบบ ที่ เอฟ ซี หลายๆท่านอยากจะเห็นนะ ถ้าเป็นสูตรระยะสั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าเขา จะ อยู่ที่สามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดแปดงวด หรือแค่สิบงวดนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือสูตรระยะสั้นก็ เอฟ ซี ก็พิจารณาเป็นสูตรๆไปนะครับ พิจารณาเป็นอีกสูตรๆไป แล้วก็แม้แต่สูตรนี้นะครับ งวดนี้ก็ ไม่มาสักตัวเลยนะครับ สูตรนี้ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกแปดถ้าเขามาก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบห้า แต่เขาหยุดอยู่ที่งวดที่ยี่สิบห้านะครับอันนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นก็ถือว่าเป็นสูตรข้ามปีได้นะครับข้ามปีได้นะเพราะมัน ก็เท่ากับปีนี้นะครับก็เป็นงวดที่ยี่สิบสี่ แต่เขาก็เดินมาปลายปีหกเจ็ดนะครับ อ่าสูตรนี้ก็ ไม่มาสักตัวเลยแล้วสอง สองนี่ก็คือรายละเอียด ก็จะเป็นตัว สูตรนี้จะเป็นสิบบนนะครับหกตัวแต่สถิติหลังเขามีแปดงวดที่เข้าคู่เงินนะครับสองตัวท้ายนะครับ สิบก็คือมันอยู่ที่ สูตรนี้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่กันนะครับ สูตรนี้งวดนี้ก็ผ่านนะเอาอยู่เดี๋ยวเราค่อยมารวมสถิติกันนะครับแล้วก็คัด นะเป็นงวดอ่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นงวดวันที่สอง อ่าเดือนหนึ่งปีหกเก้าหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะว่าเขาจะไปออกวันที่สองเดือนหนึ่งของปีหกเก้าหรือไม่นะครับ อ่าแต่มั่นใจว่าน่าจะเป็นวันที่สองนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สูตร สูตรร้อยนะครับถ้าเน้นที่บน ร้อยไม่มาเก้า สูตรร้อยผ่านนะครับ สูตรนี้ ถ้าเขาไม่มาหลักร้อยนะฮะมันจะมีนะครับ อ่า มันจะมีอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เขาไม่มาหลักร้อยแล้วก็ตัวที่ไม่มาหลักร้อยก็จะไปหน่วยด้วยนะครับ หน่วยด้วยที่จะไม่มานะฮะไม่มาหลักหน่วยด้วยนะครับแต่ไม่ใช่สูตรนี้นะครับแต่สูตรไอ้นั่นมันก็ จะได้เก้าเหมือนกันนะครับสูตรที่ไม่มาร้อยและหน่วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะฮะเพราะว่าเขายังเดินต่อ เราก็จะเอายอดอย่างสูตรนี้นะครับ งวด วันที่สิบหกเดือนสิบสองก็เป็นงวดที่สี่สิบหกนะครับ นะฮะคำนวณนะฮะคำนวณสองปีนะครับคำนวณให้สองปีถ้า เอฟ ซี ท่านไหนว่างถ้าชอบการการคำนวณก็คำนวณลึกไปได้นะครับลองดูนะครับ แล้วคำนวณมาให้ดูนะครับ หกเจ็ดและหกแปดก็ เขาหลุดไปสองงวดนะครับหลุดไปสองงวดนะครับก็ เดินต่อ สี่สิบหกงวดอย่างนี้เป็นต้นนะครับในสี่สิบแปดเขาเดินสี่สิบหกงวดอ่ารวมกันอย่างนี้นะถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสองปีสี่สิบแปดงวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เขาก็หลุดไป สองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่าเขาก็เดินมา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตก ตกเฉลี่ยปีละหนึ่งครั้ง อย่างนี้นะครับโดยเฉลี่ยนะครับอ่าก็ ถือว่าผ่านนะครับสูตรแบบนี้นะครับ เราจะเค้นหาสูตรระยะยาวกันนะครับแต่สูตรนี้เราจะพักไว้ก่อนนะครับ จะคำนวณอ่าจะรอดูว่า หลุดไปหนึ่งงวด ข้ามปีนะครับงวดแรกของปีหกเก้าเขาจะเดินต่อหรือไม่นะเดี๋ยวจะเก็บไว้และแอดจะคำนวณต่อในสูตรนี้เพราะว่าก็ถือว่าโอเคเขาอยู่ เดินมายาวนะครับเดินมายาว ยี่สิบห้างวดนะครับ มันเป็นสูตรไหนที่น่าสนใจเราก็จะเก็บไว้ต่อนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอาสูตรที่เดินก่อนนะครับ สูตรที่เดินนะครับ ถ้า สิบหน่วยนะครับถ้าสิบหน่วยเข้ามา เป็นคู่เงินนะครับแบบนี้นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ด นะครับ งวดวัน อของปีใหม่นะปีหกเก้านะฮะน่าจะเป็นวันที่สองนะครับน่ามั่นใจน่าจะเป็นวันที่สองเดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับ ก็จะเป็นงวดที่แปดเขาจะเดินต่อหรือไม่ นะฮะก็ดูและชอบแบบไหนเป็นสูตรไหนก็ดูกันเป็นสูตรๆไปนะครับ เอฟ ซี นะอย่างที่บอกนะครับบางคนก็ไม่ชอบนะครับความชอบมันบังคับกันไม่ได้นะครับ แม้แต่แอดเองนะครับ เอาเรื่องแบบ ขำๆเลยนะครับ ก่อนนะครับก่อน วันวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีคนรู้จักกันนะครับ ก็ซื้อ วิทยุใหม่มานะครับ เขาจูนไม่เป็นนะครับเพราะมันเป็นมันเป็นภาษาจีนนะครับ ก็เอามาให้แอด จูนนะครับวิทยุเขาก็ระบุแต่เก้าห้า เก้าห้าอย่างเดียวเลยนะครับ อ่า ทั้งๆนี่มันก็มี แนวโน้มนะครับว่ามีแรงกระตุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่เราก็ลืมนะครับ เราก็ลืม มาจูนเก้าห้านะครับเขาก็จูนไม่เป็นนะครับ พอเราจูนนะฮะล็อกช่องอะไรให้เสร็จนะครับเราก็บอกให้เขา กดนะฮะหมายเลขมันเป็นช่องช่องเป็น ช่องช่องไปนะครับเขาจะล็อกอัตโนมัตินะครับ เราเปิดเก้าห้าไปตกอยู่ที่ช่องสิบหกนะครับ เขาก็ถือมานะฮะไปฟังแล้วเขาก็ถือมาอีกเขาก็บอก เอาช่องเก้าห้าให้หน่อยทั้งๆที่ก็อยู่ที่ช่องเก้าห้าล็อกไว้ที่สิบหกแล้วนะครับ ก็ให้เขาไปเลื่อน พอเขาไปเลื่อนเขาก็เป็นปุ่มภาษาจีนนะครับเขาก็ไปกด มันก็ข้ามไปที่อื่นเขาก็หวนกลับมา ไอ้วนเวียนอยู่แต่เก้าห้านะฮะ วิทยุช่องเก้าห้านะครับ สามสี่ รอบนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าแอด ก็ไม่ได้ เอะใจนะครับในตัวนี้นะครับเราก็ไป เล็งที่ตัวอื่นนะครับอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือความชอบส่วนตัวด้วยนะครับ ดังนั้น ทุกสูตรก็นำเสนอมาผลออกมาเป็นยังไงเราก็วิเคราะห์แบบนั้นนะครับอย่างตัวสองนะครับสองงวดนี้ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับ นะฮะสองนี่แอดมาลงให้ทีหลังนี่แอดเพิ่งเขียนลงไปนะครับสองมันจะเข้าไปสูตร ตัวนี้เอาไม่ลงมาให้นะครับแต่แอดบอกว่ามันเป็นอยู่ในสูตรลดต้นทุนที่ เดินดีก็คือ ไม่มาสิบหน่วยนะครับตัวนี้เพิ่งเอามาลงให้ทีหลังแต่ในนี้ไม่ได้จับคู่ให้เพราะว่าเอามาลงให้ดูให้ เอฟ ซี ดูว่าสูตรนี้มันมีหกตัวนะครับก็คือสองนะครับเอามาลงให้ทีหลังเพราะมัน อยู่ในสูตรนี้มั่นใจว่าสูตรนี้ยังอยู่นะครับ มั่นใจสูตรนี้ยังอยู่ตัวนี้ก็ได้เก้าและสองหลักสิบนะครับเน้นที่หลักสิบแต่สองแอดเพิ่งเอามาลงทีหลังนะครับเพิ่งเอามาลงมาเขียนเพิ่งมาเขียนลงแต่ตัวนี้ลงให้ตอนทำคลิปแล้วนะครับ เน้นที่ตัวเก้านะครับเป็นหลักสิบนะครับ วันนี้เราก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ดูต่อกันเลยและมันก็จะมีสูตรนี้ด้วยนะครับสูตรนี้ก็จะเอาเดินต่อนะครับจะมาตัดนะครับ มาตัดสิบหน่วยต่อสูตรนี้นะสูตรไหนเดินเราเดินต่อเราเดินตามสูตรนะครับเขาจะมาเขาจะเดินต่อตามหน้าที่เขาหรือไม่เราค่อยว่ากันทีหลังนะครับสีนะ อ่าสูตรนี้เราก็ใช้กันเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้เราก็ใช้กันเหมือนเดิม หกตัวหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบนสองตัวหลักสิบบนนะครับ สองตัวหลักสิบบน เขาจะมาต่อหรือไม่นะครับเราอยากให้เขามาต่อนะครับ เป็นงวดที่เก้านะครับงวดที่เก้า งวดที่เก้านะครับ ตัวนี้ คู่ เงินบนนะครับ งวดที่เก้านะครับ น่าจะเป็นวันที่สองนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาค่อยแก้ไขกันอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าเขาออกวันที่สามสิบ ธันวาหกแปดนะครับ ที่สองเดือนหนึ่งหกเก้านะครับ ปีที่ผ่านมาเขาเลื่อนมาวันที่สอง เดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับปีนี้เราน่าจะเดี๋ยวเอาให้ชัวร์ดูที่ พิมพ์ในฉลาก ลอตเตอรี่นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ สูตรหลักสิบนะครับเน้นไปที่หลักสิบงวดที่แปดนะครับถ้าจะให้เขาเข้า ตามหลังเขาหลักสิบเลยก็คืองวดที่แปดนะครับ บางงวดเขาก็จะมาอยู่ในเป็นหลักร้อยอะไรอย่างนี้นะแต่เราเน้นไปที่หลักสิบนะครับก็คือใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ ใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ ก็ บวกตัว เปลี่ยนสูตรก็คือสามนะครับสูตรนี้ใช้สามนะครับเป็นตัวคงที่นะครับ สูตรหลักหน่วยหกตัวนะครับ และ มีหลายงวดจะเข้าเป็นคู่เงินด้วยนะครับสูตรนี้นะครับ แบบงวดนี้เป็นต้นนะครับเก้าห้าก็มีหลายงวดนะครับที่ในหกตัวนี้นะครับ เขาเข้ามาเป็นคู่เงินนะครับสูตรนี้นะครับ เราก็จะเน้นไปเป็นที่หลักหน่วยก่อนนะครับ ก็ใช้ หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ ใช้หลักสิบบนหนึ่งครั้ง บวกตัวเปลี่ยนสูตรนะครับเก้าคงที่นะครับ ตัวเปลี่ยนสูตร หลักสิบนะครับ หลักสิบ ของงวดวันที่สองเดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับ หลักแสนเจ็ดหนึ่งครั้งนะครับบวกหลักหน่วย ห้าหนึ่งครั้งนะครับ เจ็ดบวกห้าก็ได้สองนะครับสิบสองเราได้เอาสอง สองบวกสามเป็นห้านะครับ ห้าจะ ยังอยู่ต่อหรือไม่นะครับ ปีนี้นะครับปีนี้ ห้ากับสองถือว่ามาเยอะนะครับ มีอยู่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีหก ไม่มั่นใจว่าจะเป็นหกหกหรือเปล่าสองนี่ รู้สึกว่าจะไม่มีเลยนะทั้งปีนะครับแต่ปีนี้ปีหกแปดสองมาเยอะมากนะครับทั้งล่างและบน และก็ห้าด้วยนะครับ อ่าแล้วก็อีกหลายเลขเลยที่มาเยอะนะครับจากห้านะครับ สูตรนี้คำนวณได้ห้าเพิ่มไปสามแต้มนะครับอ่างวดนี้เลขไม่ชนนะครับเลขไม่ชนก็เอาลงให้เลยนะฮะ ก็แปดนะครับหลักสิบเราจะเน้นสองตัวนะครับคือห้าและแปดนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วย ดูว่าจะมีตัว ตรงลดต้นทุนของสูตรนี้ไหมนะครับสิบหน่วยนะครับ สิบหน่วย งวดนี้ตรงนี้ได้ห้ากับแปดเดี๋ยวดูว่าจะมีตรงไหมนะครับแต่เอาลงให้หมดเลยนะครับสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สองนะครับเอาสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่งนะครับ สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่ง ตัวที่สอง เพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับ สอง ตัวที่สาม เพิ่มไปสามแต้มนะครับสองเพิ่มสามเป็นห้า ตัวที่สี่ ตัวที่สี่เพิ่มหนึ่งแต้มห้าเป็นหก ตัวที่ห้าเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด ตัวที่หกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นแปดนะครับเป็นแปด ตัวเลขชนเหมือนกันนะครับสองตัวท้ายนะครับ งวดนี้หลักสิบก็ห้า แปด หลักหน่วยก็แปดลงตัวท้ายนะครับแต่นะครับแต่เรามาดูสูตร ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวลดต้นทุนงวดนี้นะครับหลักสิบหน่วย สูตรนี้งวดนี้จะได้ที่เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง ไม่มาสิบหน่วยบนนะครับก็หลักสิบก็จะเป็นงวด ที่สี่สิบหกหลักหน่วยก็จะเป็นงวดที่สี่สิบแปดถ้าเขาเดินต่อนะครับถ้าเขาเดินต่อนะครับคือหนึ่งนะครับไม่มาสิบหน่วยบน ก็ ตัดไว้ก่อนนะครับตัดไว้ก่อน สูตรเขาเดินเราก็เดินต่อแต่ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิม ก็ถ้าชอบ และโดนเลขในใจของเราก็ เอาตัวลดต้นทุนเก็บไว้ก่อนเอาเลขที่เราชอบนะครับเน้นนะครับเน้นเหมือนเดิมนะครับสูตรลดต้นทุนคำนวณมาตามสูตรแต่ถ้าเลขที่เราชอบมาชน เอาเลขที่เราชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นโชคลาภของเรานะครับสูตรนี้ จะจับเน้นไปที่ห้าก่อนนะครับ จะเน้นไปที่ห้าก่อนนะ อ่าแปดจะเอาไว้เป็นตัวรองนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาสูตรหลายๆสูตรมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับก็จับชุดไปก่อนนะครับก็เป็นห้า สอง ห้า สอง ห้า ห้านะครับ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด นะครับ สูตรนี้ จะจับ คู่แบบนี้ไปก่อนนะครับ จับชุดแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยว เรามาวิเคราะห์กันอีกทีว่าสูตรนี้มันมีแนวโน้มตัวเด่นที่จะมา เป็นคู่เงินหรือไม่นะครับดังนั้นเอาแค่ ห้าชุดนี้ก่อนนะครับห้าชุดนี้ก่อน นะครับเลขที่น่าสนใจนะครับ เลขที่น่าสนใจนะครับก็จะมี ห้า เจ็ด และห้า แปดนะครับ ห้า เจ็ดและห้า แปด แนวโน้มที่เหลืออีกห้าตัวจะมาเป็นคู่เงินหรือไม่เดี๋ยวเราค่อยไป ดูหลายๆสูตรมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็นำเสนอ เอฟ ซี แค่นี้ก่อนครับเราขอให้เขาเดินต่อนะครับ เราขอให้เขาเดินต่อ เหมือนงวดนี้นะงวดนี้ก็เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ที่ออกเก้าห้า งวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกแปด งวดนี้เป็นงวดที่แปดนะครับ ก็ เอามาฝาก เอฟ ซี นะครับอีกหนึ่งสูตรก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ถ้าชอบการนำเสนอทางช่องเราก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการนำเสนอในคลิปต่อๆไปวันนี้สวัสดีครับผม